พุทธคยาสถานที่ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สถานที่เกิดปัญญา สิ่งสำคัญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบารมีมาสี่อสงไขย ซึ่งใช้เวลาเป็นจำนวนมากที่จะมาตรัสรู้ เมื่อองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เจดีย์พุทธคยา แห่งนี้นะนี่ที่เราเห็นนี้นะเป็นแท่นวชิรอาสน์เป็น สถานที่องค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นสิ่งสำคัญที่เกิดปัญญา พระองค์นั้นได้เป็นผู้ที่ เรียกว่า <coughs> รู้อริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อพระองค์รู้แล้วพระองค์ก็ได้ นำปฏิบัติหรือว่าตัดสิ่งที่มัน ให้มันหมดไป จนได้เข้าใจใน ความเป็นพุทธะของพุทธองค์ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ ก็จึงได้ เสวยมุตเสวยความสุขที่แห่งนี้เป็นเวลา หนึ่งสัปดาห์ จากนั้นก็ไปที่อนิมิตเจดีย์หนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ที่ รัตนจงกรมอีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ที่รัตนคละเจดีย์อีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ที่ต้นราชายตนะอีก ต้นอชปาลนิโคตอีกหนึ่งสัปดาห์ สมุจลินอีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ ที่ต้นราชายตนะอีก ส่วนที่ต้นราชายตนะก็จะมีความสำคัญคือ <coughs> มีตปุสสะกับภริกะครับได้มาถวายสัตตุก้อนสัตตุผง พระองค์ก็จึงได้ รับโดยท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้นำบาตรสี่ลูกมา ถวาย พระองค์จึงอธิษฐานให้เป็นลูกเดียวกัน อันนี้เป็นที่มาของบาตรของพระพุทธเจ้า จากนั้นก็ได้ <coughs> รับ ข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงที่ตปุสสะกับภริกะถวาย ตปุสสะกับภริกะก็จึงได้ นำ เรียกว่าได้ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง มีพระพุทธกับพระธรรมยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นที่คยา ขอถึงพระพุทธกับพระธรรม ว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต นี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปแสดงธรรมที่เมืองพาราณสี พุทธคยาจึงเป็นแหล่งกำเนิดเกิดปัญญาให้เรานำพาให้ตัวเองนั้นพ้นทุกข์พ้นภัยได้ นี่เป็นสิ่งสำคัญ ที่เราควรที่จะ ปฏิบัติ ให้เห็นจริง ปฏิบัติอย่างจริง ก็จะได้รับผลอย่าง จริงจังและสมบูรณ์ ตามที่เราปรารถนา